าแฟจังซี่ ยังบ่คิดว่าสิเซาได้ กินกากินหลายๆ แต่ละมื้อ แต่ว่าผู้ใดชง แต่ว่าเท่าใดแก้วแต่ละมื้อ ก็ยังเซาได้ ผู้ใดดูถูกเหยียดหยามอิหยังเฮา เฮาซื่อๆ อยู่ ผู้ใดสิว่าเฮาจั่งใดก็ซ่าง เฮาซื่อๆ เป็นหยังจั่งเฮาจั่งซื่อๆ เพราะว่ามีประสบการณ์เรื่องนี้เนาะ สิเก็บมาทุกข์ให้มันเฮ็ดหยัง แม่นบ่ บ่ว่าแต่เรื่องครูบาอาจารย์คือกัน เพราะส่วนใหญ่ที่เฮาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิบ่มีผู้ใดอิหยัง มีแต่หลายจะถามเฮา ขนาดระดับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ส่วนใหญ่ก็ถามเฮา ยามเวลาคันเพิ่นฝึกสมาธิอยู่กับเพิ่นเห็นเฮา เพิ่นสิเซาฝึก เห็นบ่ ตั้งแต่มื้อหลวงปู่รุ่น เพิ่นแซงลูกหลานอิหยังมาฝึกนำเฮา แม้แต่ลูกศิษย์ ลูกของลูกศิษย์ ลูกชายของหมอ หมอหยังที่ถืกย้องอยู่ปราสาท ขนาดลูกชายมาแท้ๆ ก็ยังมาให้เฮาฝึก แต่มาหาหลวงปู่ล่ะ หลวงปู่ฝึก หลวงปู่บ่ฝึก ไปให้อาจารย์เขียวฝึก เห็นบ่ เป็นหยังจึงเป็นซั่น เพราะฝึกไวไง ของหมู่เพิ่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ฝึกมาเท่าที่เห็น 3 วันอย่างน้อย 3 วัน 7 วัน บัดนี้หมู่ที่ฝึกมารุ่นๆ เดียวกัน มักสิว่าเฮาเลย ทำไมไปช่วยเขาอะไร โอ้ย มันเรื่องส่วนตัวเลยว่ะ เรื่องส่วนตัวแล้วเฮาแล่นแบกกลดแบกบาตรหาครูบาอาจารย์ เทิงฮ้องเทิงไห้แต่ละมื้อ จักอันไหนมันถืกบัดนี้ เฮาเฮ็ดอยู่นี่ ครูมันว่าพุทโธก็พุทโธ เพิ่นว่ากำหนดลมก็กำหนดลม ก็ทุกข์อยู่คือเก่า คือเก่าอยู่ บ่มีผู้ใดเอื้อจักเทื่อเนาะ บัดนี้พอไปครูบาอาจารย์หลวงปู่พ้นเนี่ย เอื้อไปเท่านั้นก็ถึงจะ โอ้ย แบกมาในหัวใจบักหนักๆ ว่ามันภูเขาสามหน่วย ถิ่มหมดอยู่นั่น ขนาดขั้นต้นเนี่ยนั่น แค่ตกกระแสธรรมเบื้องต้นมันก็ยังเบิดกำลัง บัดนี้กลไกการปัญญาที่เอาตัวรอดจากกิริยาจิต มีมาอีกต่างหาก แต่คือจั่งแปลงร่างเบิดละกิริยาจิต คนที่ลุ่มห้องศรัทธากันเครื่องแบบมันบอก มันบ่ยาก พอจะอธิษฐานเสร็จไป ลาสิกออกมา ใส่เครื่องแบบออกมา ใส่ชุดโยมออกมา พอข่าวสะพัดไปเท่านั้นล่ะ หายหมดเลย ที่หนักๆ นี่ ที่ย่างสักไม้เท้านี่มันหายไปไส แฮงมาแต่ไส ดำนาก็ได้ โลกาก็เป็น แต่จังอยู่วัดอยู่นี่ สักไม้เท้าโอ้ยผมออกไปบิณฑบาตเบิดแต่บ่มีโยมเลยคือใครแน่ แต่ว่าคันโยมมาแล้วเริ่ม ลุกจากบ่อนก็บ่ได้นั่งจ้องมอง พิงหมอนข้างอยู่ มันเล่าไปเบิดโต เล่าไปเบิดแยงขาแขนนี่แยงเบิด เฮาศึกษากิริยาจิตขนาดเฮาฮู้อยู่น่ะ ฮู้อยู่ว่าของผู้ใดของผู้ใดมาจากไหน ฮู้เบิดแต่มันแก้บ่ได้ไง จิตแก้บ่ได้ โรคปรากฏอยู่นี่เป็นของภายในเห็นเบิดเลย หายารักษาเขาก็ได้ แต่ว่ามันแก้บ่ได้ตอนที่มันหยุดกิริยา แต่ดีแนวหนึ่งก็คือบ่ต้องมาแล่นหายาเพราะว่าฮู้เรื่องกิริยามันก็บ่ได้แล่นหายา คันเฮาบ่ฮู้กิริยา แหวมันซะสิม่อมหมอ เป็นหยังโอ้ยหมอมันบ่เป็นหยังมันก็สิโอ้ยหมอ ตอนเฮาฮู้กิริยาปุ๊บเฮามาเบิ่ง ก็ ออกจากผู้นั้นมาแล้วหายเบิด บ่มี ถึงได้เข้าใจกิริยานี่ เพราะเฮาสิเบิ่งหมู่สิมาฝึกหมู่สิบ่มาฝึกเฮาสิเบิ่ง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  เบิ่งเบิด ดึงมาเบิ่งมันบ่แม่นออกไปเบิ่งคือจังคนทั้งหลายเข้าใจว่าเบิ่งผู้อื่นมันออกนอกนะสิไปเข้าใจว่าคือเจ้าบ้าน ทั่วไปสิเอาจิตไปเบิ่งผู้อื่นซั่นบ่แม่น เฮาจะดึงจิตเข้ามาเบิ่งเลย ดึงเข้ามาเลยดึงฟื้นเข้ามาของพวกนี้จังซี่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  ดึงมาใส่จอเฮา นั่นบ่ล่ะ นั่นคือ บ่แม่นเบิ่งได้ตั้งแต่ว่าปุถุชน เดรัจฉานชนเปรตชน หรือว่า พวกอเวจีหรือว่านับขึ้นไปจนฮอดพระอรหันต์เบิ่งได้เบิด นั่นล่ะ ความมหัศจรรย์มันก็เฮ็ดนำเพิ่นบัดนี้ เฮ็ดนำมันนี้เพิ่นอยู่จังได๋กำหนดเบิ่ง บัดนี้บ่มีคนเบิ่งบัดนอกจากเพิ่นสิสอนเฮา เพิ่นสิออกมาขยับขยับออกมาให้มีกิริยาจิตสอนเฮา เฮาก็สิเบิ่งนำเพิ่นอ๋อเพิ่นขยับไป เข้าไปไปฮอดสลาย เบิ่งนำเพิ่นจัง ที่แรกก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ เห็นแต่ว่าเฮ็ดนำบ่ได้ จนเบิ่งคู่ที่สาม ของเพิ่นก็มีเลยเฮาเห็นชัดเจนเลยว่าเพิ่น มีมานะ เห็นชัดเจนเลย แต่มานะในขันเพิ่นเนี่ยผม แข็ง แน่นแข็ง กาย กายเบาๆ เป็นยังไง ทีนี้ตอนมันได้มาปลอดภัยตอนที่หลวงปู่มั่นพุทธ รู้มากยากนาน รู้น้อยไปรำคาญรู้เลยสบาย อันนี้ผมเคยเห็นว่า อันบ่ฮู้ ตั้งแต่เกิดแต่น้อยจนใหญ่มานี่ผู้ใดก็สอนให้เอาเต้าหู้เต้าหู้มาเลย บ่เคยได้ยินจักเทื่อเอาบ่ฮู้ มาเจ็ดเบิ่งกันนะตัว เลยลงไปพอเลยลงไปมันเงียบมิดสิดีบ่คิดฮอดผู้ใดจักคนบ่นึกว่าผู้ใดจักคน มีแต่เรื่องพึ่งลำพันกูซอยคนมามากมากกูซอยได้กูคือซอยเจ้าของบ่ได้ว่ะนี่ ที่ลำพึ่งลำพันเทื่อสุดท้าย เพราะแต่ว่าเขาเลยสงสัยเห็นชัดเจนเลยยุ่ยขึ้นมา สงสัยมันก็หู หูคือเก่า บ่หูเป็นยังไงเนาะ สงสัยกับหูน้ำสงสัยเนี่ยแหละเอาหูกับสงสัยไปร่วมกันเลย หูกับไปเนี่ยอันเดียวกันดับวุบเลย ดับดับบ่มีหยังเหลือจักแนวเลย จะโดนซ้ำไหนบ่หูบัดถอนออกมาเถอะ บัดจิตถอนมาว่างเปล่าเบิดมีแต่ความรู้สึกกับว่างเป็นอันเดียวกันเลย ก็นิ่งไปนิ่งไปสักพัก พอเห็นการก่อเกิดของอารมณ์ เป็นกิริยาขึ้นนี่เห็นมันควันบุหรี่บางๆความคิดก็เริ่มเป็นภาษาขึ้นมาน้องแน่งขึ้นมาคือแม่งงแงง น้องแน่งขึ้นมาจะยิ้มน้องแน่งขึ้นมาเป็นความคิด อ๋อ เพราะแต่ว่าตอนนี้เบิดเลย แต่นั้นมามันบอก ก็ไม่ได้นักกิริยา เข้าใจกิริยาเลยมันก็ไม่ได้กลับมาเบิ่งใหม่โอ้ย กูครึ่งคูหัวแท้ว่า เป็นโดนของง่ายๆเนี่ย ภาษาพวกแค่บ่อธิบายแค่นั้นเอง บ่อธิบายบ่ต่อต้านในสิ่งที่สัมผัสมานะ แค่งูก็แล้ว บ่ต้องไปอธิบายเพิ่มว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่นะ เพราะภาษาคิดเป็นสมมุติ นี่มันก็เห็นหมดจบเนาะ บ่ฮู้ซ้ำว่าเจ้าของเป็นหยังเพราะเจ้าของบ่ได้ไปเรียนเอาซื่อมันนะ ที่ครูบาอาจารย์มาฟังทีหลัง เป็นว่าโอ้ย อาจารย์อันนี้เขาเรียก สัญญาเวทยิตนิโรธ อู้